กันครับ เจ้ากันเยงไม่เอาไปนาพนาพิชัย เจ้าของชัยยาประตูเงินล้านครับเจ้านาพนาพิชัยครับเป้า มาที่มาร์คเจ้ามาร์คตีบอลไปซ้ายแล้วก็บอลออกโอ้โหตีให้กับ พนมพรซ้ายโกนันโกนันมาที่เอกอังคารยิงทัดบอล แล้วก็เรียบมาร์คยังขยันเข้าไปให้พนมพรซ้ายเอียงที่เจ้าก๊อฟไม่ปฏิเสธอยู่ครับไม่ให้เพิ่มหนึ่งล้อเข้าซ้ายไม่ยิงแล้วก็ขวา ซ้ายรอเพื่อนซ้ายซ้ายพนาชัยบอกไม่ได้แดกกูหรอกลูกเนี้ยนพพรให้กับมาร์คทำยังไงมาร์คเรียบกลับกับน้องเป่าขวาเรียบเป่าขวาเรียบ ไม่เรียบครับจะ นอนเนอะเออสามคู่ไปแล้วเอ็ด สไลอ่าสไลด์สองโอดินมาให้เอกอังคารเอกอังคารจะให้มาร์คแล้วก็เข้ามือเสียก๊อฟเสียก๊อฟเคลียร์บอลยิงเข้าไปแล้วก็เข้ามือ แล้วก็เข้ามือเจ้านาพนาชัยครับเสียก๊อฟ ให้กับพนมพรพนมพรซ้ายเรียบซ้ายเรียบแล้วก็ เสียก๊อฟไหลมาให้กับเอกอังคารเหลืองติดเรียบเรียบลง โยนมาให้กับเจ้าโก้โก้จักรพงศ์เรียบ
ยิงแย่เลยนะ
เรียบแล้วก็มาครับ โยนขึ้นมาเข้ามือเจ้านาพนาชัย เอ้าแล้วเฮ้ย โอ้โหดูครับ